สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่เต็นท์รถออสดีทีออโต้นะครับผมสวัสดีวันศุกร์นะครับผมนี่เราก็เอารถ Honda นะครับ Civic นะครับผมปี 2019 นะครับ เครื่อง 1.8 FC นะครับ ตัว EL นะครับออโต้นะครับมารีวิวให้ดูกันนะครับ วันนี้เราพามาชมรอบคันนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหา Honda นะครับผมรถเก๋งนะครับ Civic นะครับ แล้วก็มีตัว ปี 2019 นะครับ วันนี้มานำเสนอให้ลูกค้าได้ รับชมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหารุ่นนี้นะครับ ก็ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับเป็นรถรุ่นนี้นะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ ผม รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ รับประกันให้นะครับ ผม รับประกันชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ อันนี้เรารับประกันตัวรถให้นะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ นี่ถ้าลูกค้ารับรถไปแล้วนะครับเราไปเช็คเจอนะครับ ว่ารถชนหนักมานะครับพลิกคว่ำน้ำท่วมมานะครับเอารถมาคืนนะครับ เรา คืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับวันนี้ก็พามาชมรอบคันนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ก็ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็คิ้วนะครับโครเมียมนะครับ แล้วก็มีชุดแต่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับ ผม แต่งจาก ป้ายแดงนะครับ นี่เราก็พามาชมนะครับ ตัวนี้มีกล้องรอบคันนะครับ แล้วก็ กระจกนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ ผม กล้องรอบคันนะครับ มือจับนะครับ ก็จะเป็นโครเมียมนะครับด้านท้ายของตัวรถนะครับ นี่ก็จะมีสเกิร์ตนะครับ รอบคันนะครับ ด้านล่างก็จะมีสเกิร์ตนะครับ แล้วก็ตัดด้วยโครเมียมนะครับ แล้วก็มีสปอร์ตไรเดอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวเรายางนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดทั้ง4เส้นนะครับ ผม ยางเราเปลี่ยนให้นะครับ4เส้นเลยนะครับ นี่พามารีวิวชมรอบคันกันก่อนนะครับผม รถเดิมๆนะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมภายในนะครับ ครับผมภายในตัวรถนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเครื่อง 1.8 นะครับ ภายในสะอาดนะครับ เดี๋ยวเราแว็กฆ่าเชื้อให้ทีนึงนะครับ ลงเงาให้นะครับ ตัวนี้เลขมาอยู่ที่ 178,000 โลนะครับผมเป็นตัว push start นะครับ เบาะคนขับเป็นไฟฟ้านะครับผม นะครับ ภายในนะครับ เดี๋ยวพาไปชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ สีน้ำเงินด้วยนะครับ สวยนะครับ สีสปอร์ตนะครับผม นะครับภายใน นะครับผม เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องนะครับผม อันนี้เดี๋ยว แว็กห้องเครื่องให้นะครับทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับสะอาดแล้วเราเปลี่ยนให้ทั้งคันนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมรอบคันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับลูกค้าที่มองหานะครับ ตัว Honda นะครับ Civic นะครับ ตัว FC นะครับ ตัวนี้เป็นตัว EL ตัวท็อปนะครับ ก็ วันนี้ก็นำมาเสนอให้รับชมกันนะครับผม ใครที่มองหานะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับรถสวยๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะครับ ก็สามารถที่จะ สนใจนะครับทำเรื่องจองกับเราได้นะครับ ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงบ้านนะครับ สัญญาผ่านนะครับ เอารถไปส่งมอบให้นะครับผม หรือถ้าลูกค้าอยู่กรุงเทพนะครับ ใกล้เคียงปริมณฑลนะครับ อยากชมรถก่อนนะครับ ไม่สะดวกมาที่เต็นท์นะครับ เรามีบริการนะครับ เอารถไปส่ง เอารถไป ให้ชมทดลองขับ ถึงบ้านนะครับผม ส่วนรายละเอียดนะครับ เงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ อันนี้ก็เอามารีวิวให้ชมกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Honda Civic นะครับ ปี 2019 นะครับ ตัว FC นะครับ EL นะครับ ออโต้นะครับผม เครื่อง 1.8 นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ